ฤดูหนาวเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ ทางอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บรรยากาศค่ำๆ ครับพี่น้องครับ 4 โมงกว่าๆ นะครับ หลายๆ ท่านกะกำลังเอางัวเข้าคอกนะครับ หลายๆ ท่านกะเกี่ยวหญ้ามาให้งัวนะครับ แลงนี้นะครับ พี่จ่าปทุมราชอยู่หน้าคอกงัวพ่อจ่อยครับ พาพี่น้องไปเบิ่งงัวท้องนะครับ โตใหญ่ๆ ครับพี่น้อง พู้นเบิ่งเพิ่นกินหญ้านะครับ อันนี้ก็คือเป็นหญ้าในพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวหญ้าในมาให้งัวครับ บรรยากาศแลงๆ ครับพี่น้อง งัวพ่อจ่อยมีแต่โตงามๆ ครับ ตัวนี้ก็ท้องแล้ว ตัวนี้ก็ท้องแล้ว อันนี้งัววัยประมาณ 5-6 เดือน อันนี้เจ้าทองแดงนะครับ จะพาพี่น้องครับไปเปิดราคางัวครับ หน้าคอกเลยครับ เอาโตที่เพิ่นจะแบ่งปันนะครับ กำลังกินหญ้าในอยู่ กินหญ้าดีๆ ดอกพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่ครับ โตใหญ่นะครับ ท้ายสูง 149 ครับ พ่อจ่อยเพิ่นบอก ท้อง 3 เดือน 3 ถึง 4 เดือนนี่แหละพี่น้อง ประมาณ 3 เดือนกว่านะครับ ประกันท้อง มื้อนั้นเพิ่นก็ให้หมอมาตรวจแล้วนะครับ อัลตราซาวด์แล้ว โอ้ย หนาวหลายพี่น้องเอ๋ยนะครับ อ่ะ ตัวนี้สูง 149 ครับ ท้อง 3 เดือนกว่า เปิดไว้ครับ 26,500 ครับพี่น้อง ส่งฟรีกะ 150 กิโลไปเลยพี่น้อง ขนบักหนาวตั้งพี่น้อง <laughs> งัวหนาวหลาย นี่ครับ สูง 149 พ่อจ่อยเพิ่นว่านะครับ เคยมีลูกแล้วสองโตนะครับ ประกันท้องครับ 3 เดือนกว่านี่ครับพี่น้อง กินหญ้าใน กินเฟืองดี กินหญ้าดีแม่นี่นะครับ เปิดราคาในคอกเลยครับ ขออนุญาตนะพี่น้อง อากาศก็หนาวหนาว งัวกับขนบักหนาว <laughs> ตั้งเขาเลย อ่ะ นมสี่เต้าครับ เล็บก็เท่า บ่ล้มบ่นอนนะครับ ช่วงสุดประกันให้ ท้องประกันให้ครับ เอา สูง 149 นะครับ นี่กินหญ้า 26,500 ราคากะคุยกันได้ครับพี่น้อง เอาวะ หญ้าในหลายๆ โตบ่กิน แต่แม่นี่กิน กินเฟืองดีพร้อมงัวตัวนี้ ใจเย็นลูก มันจะแค้น มันสิแค้น สูง 149 พี่น้องเอ้ย งัวแม่นี่ 26,500 ครับ ประกันท้องนะครับ พ่อจ่อยเพิ่นจ้างหมอได้มาอัลตราซาวด์นะครับ 500 ท้อง 3 เดือนกว่า ค่าทุกค่าถอนกับประกันให้ 15 มื้อครับ พิกัดก็อยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งครับ ขอบหูดำครับ เขาไว้แต่ง ใหญ่เด้อพี่น้อง งัวตัวนี้ใหญ่ 149 เกือบ 150 เหลืออยู่เส้นหนึ่ง อันนี้ก็ห้อยหะน้ำบักจับตะโดนนั่นล่ะพี่น้อง เศร้าแล้วต้องสวงเพิ่น ขนบักหนาวตั้ง <laughs> อ่ะ ให้เบิ่งเล็บนะครับ นี่งัวใหญ่ เล็บก็เท่าปกติดี บ่ล้มบ่นอนนะครับ ลำลางเพิ่น โอ้ยเนาะ งัวก็หนาว คนก็หนาว พี่ดาเบิ่งให้ถ่ายจักหน่อยดู กินหญ้าดีดีแม่นี่เลี้ยงง่าย เครื่องบดนะครับ เครื่องบด เบิ่งถ่ายเพิ่นนี่ เครื่องดำ พ่วงหางดำ นมสีเต้านมงามครับพี่น้อง หัวนมงามงาม นี่บ่ใหญ่เห็นบ่ ลูกสามในท้องนะครับ ท้อง 3 เดือนกว่านะครับ สมบรามันใหญ่มา สมโตมานะครับ ผมพ่อจ่อยเอาไปสมโตโลดนะครับ เพราะว่าบ่ได้ใบหลอดมานำ ถ่ายในคอกเลย หนาวพี่น้อง ขนบักหนาวตั้ง <laughs> งัวก็เนื้อหนังดีครับ หางเลิกดี โอ้ อ้วนอยู่ตัวละ อ้วนเร็วตัวนี้ อยู่กับพ่อจ่อยได้หลายมื้อละ กินดี งัวกินดี งัวสิก็เลี้ยงง่ายนะ งัวกินเก่งของมักก็ได้นะครับ โครงสร้างเพิ่นใหญ่ งัวอย่างเพิ่นใหญ่ เพิ่นเต็มขึ้นก็เป็นงัว 30,000 กว่าบาทคือเก่า 3-4 หมื่นสมัยก่อน สมัยก่อนก็ 4-5 หมื่นแบบนี้ สมัยก็ตีเป็นราคาเนื้อไปเลย อันนี้ก็ตีเป็นราคางัวท้องนะครับ เอา สนใจก็โทรมาครับ พิกัดบ้านสหกรณ์นิคม ตำบลนาหว้านะครับ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มักถืกใจกะโทรมาสอบถามพ่อจ่อยได้ เพิ่นกินหญ้านะ โอ้ ใหญ่ใหญ่สมซื่อ 20,000 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย ฮ้อง 26,500 นะครับ ราคากะเกินเนื้ออยู่มันพันสองพันน่ะ งัวท้องก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่หนีกัน งัวใหญ่นะครับ ไปคุ้นก็ได้ ไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าเพิ่นนี่ใหญ่อยู่ กินหญ้าจังซี่บ่ผิดหวังเลย คันกินหญ้าแบบนี้ผมมัก <laughs> เอา มักถืกใจโทรมานะครับ เดี๋ยวผมไปเกี่ยวหญ้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ